โอ้โห เฮ้ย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 ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยเอ้ามัน หมดแล้วหมดแล้วเรียบร้อย Titan Slayer กันไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า Mercury กันเย้ เพื่อนๆที่มือใหม่แล้วผมอาจจะไม่เคยใช้เจ้าตัวนี้เว้ย Mercury เว้ย Mercury ครับผมมันเคยเป็น meta มาก่อน แต่ก่อนนะครับผมใช้ประมาณ3ตัวได้ ซึ่งแบบเฮ้ยมันเล่นสนุกมากๆนะมันแบบกระโดดปุ๊บหายตัวใช่ไหมแล้วก็แบบ Helldive ตุ้มลงมากระทืบลงมาครับผม มี damage มีรัศมีเป็นไฟรอบๆเลยครับทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายนี่แบบ เฮ้ยอย่างโหดแต่ก่อนนะแล้วตอนนี้พอมีแบบหุ่นมีที่มีความต้านทานมา <laughs> มันเหยียบใครไม่เข้าเลย มันก็เลยหายไปตามกาลเวลาครับผมนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มีปืนใหม่มา มันทำให้เจ้า Mercury เนี่ยไม่ต้องไปปะทะโดยตรงมากๆครับผมซึ่งมันสามารถยิงได้ในระยะ600เมตร ซึ่งไอ้ปืนเนี่ยครับผมก็ test มาหลายตัวแล้วนะคราวนี้ครับผมจะมาลองใช้กับเจ้า Mercury ดูบ้างดูว่าเจ้า Mercury หุ่นเก่าๆเนี่ย ที่เล่นเป็นสายบู๊สายปะทะเต็มตัวเลยนะ มาใช้ปืนที่ยิงไกลๆ600เมตรครับผมมาดูกันว่ามัน Mercury เนี่ยมันจะกลับมาได้หรือเปล่าเรามาดูโมดูลก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ่น Last Stand ครับผม Nuclear Amplify แล้วก็ Overdrive Unit สำหรับนักบินนะครับผมไม่มีนักบินตรงรุ่นนะ ก็จะใช้ skill ตามนี้เลย ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Mercury เนี่ยมันจะเล่นได้อยู่หรือเปล่าในตอนนี้ไปกันเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็น้ำเขียวอ่ะ อ้าวโน่นน่ะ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  อุ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยฮอกเหรอ ว้าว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  เรียบร้อยไป อุ้ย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 มา อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะออกมาสิ <laughs> แอบแอบแอบ ตัวนี้ครับตัวอะไรเนี่ยอ้าวอยู่ข้างหลังนี่อีกโอ้โห ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ย เออ ว้าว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 ลบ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  นั่นไง แหมกากันกากันอยู่ข้างบนเลยนะ อะไรกันเรายิงไม่โดนเหรอ เรียบร้อยไป เฮ้ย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  นานนานนาน มาครับผมโดนแล้ว เอาก่อนเอาก่อน โอ้นาย อะไรอะไรเอาเสาก่อน <laughs> ยิวก่อนครับ หุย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  หูหูหูมันหิวเลือดสู้หิวเลือดสู้ เรียบร้อยไป ว้าว เฮ้ยโดนล็อกอีกแล้วโดนล็อก อะไรล็อกอ่ะเฮ้ยโอเคครับผม ปึ้มเข้าไปโอ้โหลงไปจึ๊ดหนึ่ง <laughs> ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จกันเลยบ้าบอที่สุด โว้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  เรียบร้อยครับ โอ้โห อุ้ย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 หมิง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  หมิงครับหมิงครับ โอเค นี่ไอ้นี่ก่อนเลยนะ โอ้ Mercury หายตัว5วินาทีครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วสกายรอสเว้ยเฮ้ยเฮ้ยลูเซดอ ไม่เห็นเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวมา โอเคครับมีลูเซดอดักอยู่ทางนู้นนะ เราต้องเข้าตรงนี้ด้วยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ว้าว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  โอ้โห เฮ้ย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 ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยอ้าวมัน หมดแล้วหมดแล้วเรียบร้อยไททัสเลเยอร์กันไปเฮ้ยเป็นเลียครับ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยเรวิเนนเหรอ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้ยน็อกเลยน็อกเลยอุ้ยเสาจะหมดแล้วไม่ทันแล้ว Demon เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันอึดกันอุ้ยไทฟอนครับ ว้าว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 เดี๋ยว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 อุ้ยลั่นปืนลั่นปืนลั่น โอเคครับผมเสาเปลี่ยนแล้ว มา ขนาดปืนแดงนะเนี่ยปืนแดงนะเนี่ย โอ้เพียบเลยว่ะเพียบเลยว่ะ อุ้ยปืนมันปืนแม่เหล็กบ้าบอที่สุด โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้ว มันโดนเลยโดน <laughs> Mercury ครับ โอเคเพื่อเราได้ละ โอ้โล่หนามากเลยอะ นานนานนานตัวนู้นเชลยังไม่ตายกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวโล่ขึ้นอีกโอ้โห นาน เฮ้ยตัวอะไรเซราฟเซราฟ เดี๋ยวก่อนรอลงก่อน โล่ขึ้นอีกอ่ะเฮ้ย รอจัดการเลยเนี่ยรอจัดการก่อนเลยเนี่ย ว้าวว้าวโหลดโหลดโดนหนีโดนหนี เฮ้ย หุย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  ตาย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 หลบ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 ว้าว ครับผมเซราฟแม่มันลงดีจังเว้ยเฮ้ย มันหลบดีเว้ยเฮ้ย มา อ้าว นัวเนียมากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนไฟเหรอ โว้ตาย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 แม่นี่ก็ขึ้นจังเลยนะโล่เนี่ยฮะ บินจังเลยนะ โอ้โว้โว้เสร็จกัน Mercury ครับผมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโดนเลย เฮ้ยอะไรวะ ไหนไหนไหนแหม ป่วนนะ ไอ้ตัวนู้นข้างบนข้างบนตัวอะไรหายไปแล้ว เฮ้ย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  มีกระตุกกระตุกด้วย ปึ้มไป โว้โว้โว้ โอเคเลือดมันก็ไม่ได้ยุบไม่เลือดมันก็ไม่ได้อึดมากนี่ไงติดไอ้นี่ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โห ว้าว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  ว้าวเรียบร้อยครับผม Mercury เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง อ้าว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 แหมแอบก่อนแอบก่อน อยู่ไหมยังอยู่อีกไอ้แก๊งนี้ เฮ้ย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  มันอืดจังวะ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไปทางไหนเนี่ยโดนล็อกขาได้ไงเนี่ยโอ้โอ้ย โอ้ยโห ว้าวว้าวฟาบเนี่ยครับ โอ้โห กระทืบลงมาตึ้ม วาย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  เร็ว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  เรียบร้อยไปหุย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  ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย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 เฮ้ยแหมอยู่ไกลๆเพลินเลยนะฮะเพลินเลยนะเพลินเลยนะเรียบร้อยครับผม ติดล้านไปก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างหลังไอ้นี่ ว้าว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  มา <laughs> หุ่นเก่าๆมาเจอกัน โอ้ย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  โอ้ยเรียบร้อยกันไป หุยหุยหุยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ย โดดหลบครับผมเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมิงหมิงหมิง มา ไม่น่ารอดว่ะเจออย่างงี้นะ อู้ยกันดามี่กันดามี่ โอ้โห โอ้ยมาเลยมาสิอุ้ยระเบิดเลยอ๋อไอ้นี่มันจะใช้ระเบิดนี่ไง ไม่โดนด้วยนะ โถ่ โอเคครับผมเราต้องขยับขยายหนีก่อนแล้ว มันไม่ถึงมันไม่ถึง แล้วก็เพนจี <laughs> จะอยู่ทำไง โลขึ้นอีก นานนานมาชี้บนหลังคาทำไมวะยิงไม่ได้ จะไปล็อกเป้าบนหลังคาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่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 โดดครับว้ายโดดผิดทาง <laughs> แหมโดดผิดไง เรียบร้อยไป โอ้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 ยไททันเหรอ แหมโล่เยอะเหลือเกินนะโดดโดดเราก็ เฮ้ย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 หลบก่อนครับโอ้โหเลือดจะตายแล้วจะตายแล้ว มา ดูชาดอ หลบก่อนจ้า <laughs> หลบสิจ้า เว้อมันมาแล้วโอ้โหมันลอยมาเลยมันมาหา <laughs> แหมลอยมาสักขนาดนี้ Mercury ดีกว่าไป เผื่อไปกระทืบสักแถวนี้ได้นะ อ้าว เออ โอเคเสาเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยตัวอะไรกระทิงมา ได้ไหมอุ้ยเสาเปลี่ยนเลย โอ้โห โอโรจินะ นี่ขนาดโอโรจินะ หรือเปล่าหรือว่าเลเวเนนวะเนี่ยอ๋อบีมอสแหมก็ว่ากระทืบไม่เข้า <laughs> นึกโอโรจิ โว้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 ยกระทิง กระทิงหม้อไฟอ่ะดีดดีด กระทืบไปก่อนครับผม โอ้โห หิวไป งานไง หุย เซราฟครับ เฮ้ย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  เอาเลยเหรอ ว้าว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  หืมหืมโอ้ยไอ้นี่ โอ้โห ตายตายตายเสร็จกัน พี่เสากลางเยอะแล้วว่ะ ดูชาดอครับ เอาไปกิ้งไปครับ เฮ้ยเสาเริ่มหายเสาเริ่มหาย มาครับผมมาเอาฮิวเลือดก่อน ว้าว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  ว้าว เรียบร้อยไป ฮิวเลือดครับ โลมาโลมา โอเคเสาเราได้เยอะแล้วเนี่ย ไม่ได้เสาไม่ให้ง่ายๆหรอกครับผม <laughs> ค้ำอยู่อย่างนี้แหละ ว้าวเอายานแม่ลงไปเรียบร้อยว้าว ครับผมกลับมาลงจอดแล้วเฮ้ยมันก็เอาจริงมันจากแบบสายลุยเต็มตัวไว้พอใช้ปืนนี้ทุกตัวเลยมันก็จะแบบเสียนิสัยกลายเป็นสาย support ยิงไกลๆแทน <laughs> ใช่ไหมเพื่อนๆหลายๆคนครับผมทำให้ได้พอได้ปืนนี้มาใช้เว้ยมันจะเป็นปืนเปลี่ยนนิสัย จากสายลุยโอ้โหบุกแหลกกันตอนนี้ก็เป็นสายยิงไกลๆครับผม <laughs> แต่ผมว่าเพื่อนๆแต่ละคนเลยถ้าเกิดเพื่อนมีปืนนี้ไว้เพื่อนๆก็จะ เปลี่ยนนิสัยจากสายลุยเป็นสาย sup เหมือนกันแหละ <laughs> นั่นแหละผมแต่ว่าส่วนตัวแต่ผมว่านะ Mercury เนี่ยมันอยู่ยากมากๆนะสำหรับ skill ของมันมัน หลักๆนะครับผมแต่ก่อนเนี้ย มัน heal ไรแรงมากปึ้งลงไปแบบเฮ้ยเลือดหายไปครึ่งนึง เพราะว่ามัน heal ไรที่ 67,000 นะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ผมมีความต้านทานต้านทาน 50% ต้านทาน 40% กระโดดตึ๊บนึงโอ้โหแทบไม่เข้าเลยตอนนี้ skill ของมันที่มันจะสามารถทำเกมได้ดีแต่ตอนนี้ก็คือการหายตัวของมันครับผม5วินาทีกระโดดขึ้นไปปุ๊บหายตัวใช่ไหมแล้วลงพื้นมาผมอีก5วินาทีก็ยังหายตัวต่อไปอีก5วินาทีนั่นแหละมันทำให้ มันอยู่รอดได้ด้วย skill หายตัวนี่แหละไม่ได้ skill heal drive นะ heal drive อาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบอันนี้ปุ๊บกระโดดไปยิงตึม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 หายตัวก็อยู่ได้นานๆสามารถหลบได้หรือว่าจะสู้ได้ครับผม โดยประมาณนี้ heal drive ของ Mercury นะโอเค เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าตอนนี้เพื่อนๆยังใช้ Mercury อยู่หรือเปล่า <laughs> นะเหนื่อยเลยตอนนี้ Mercury เราโอเคงั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Mercury